ต้องลงวิดีโอช็อต วิดีโอ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาดู หว่านข้าวแล้ว บรรยากาศดีๆ เย็นสบาย พามาเบิ่งบักถั่วครับผม เพราะแบตเบิดแล้ว แบตเบิดแล้ว พาวเวอร์แบงค์ เหลือ 23% เอง เบิ่งน้ำเต็มสาเลย
สอนไงสอนเขามาลักเอา
บ่ให้ลักแล้ว เดี๋ยวสิมาตกอยู่ แกงสายบัวใส่อันนั้นน่ะแซ่บ
แตงแกงแซ่บปลาทู
เออ แซ่บ น้ำข้น
มาลักเอาบ่ได้ดอกน้ำมันท่วม ไปบอกผู้ศูนย์เลยว่า มาลักเอา
นี่ต้นหยัง กะเพราบ่
ผู้ศูนย์มาจัดการเลย
พริก กะเพราบักหุ่งบ่ เราบ่ได้หดน้ำบ่
ฝนตกอยู่เสียงว่าแท้ วายุครับ เบิ่งผักกระถินอยู่นี่ ป๊าด บักม่วง อุ้ย บักม่วง ไฮ่สองไฮ่นั่นดีเนาะ สองไฮ่ที่ว่าแม่หลายเฮ็ดนั่นเนาะ
แม่น หว่านแล้วบ่
น่าจะเป็นของอายุมั้ง
นี่บักม่วงหน่วยนี่
ไหน
กินบักม่วงหน่วยนั่น เอาไม้มา
อย่าเพิ่ง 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 ใจเย็นๆ มาเก็บบักถั่วใส่กัน มาเก็บบักแตงใส่กัน
บังมดแดงนะ
มีอะไรอยู่ในนี้ไหม
คือไปทางนั้น
มาทางนี้เหรอ มาพี่ มาทางเขาเลยนะ มาทางนี้ที่เขาทางเด็ก
เบิ่งบักถั่ว ถั่วทันได้เต่ง
นี่มันเก็บไปแล้วไหม แตง แต่แตงก็ใส่
บ่มี บักถั่ว
ถามว่าพี่
มันทันได้แต่ง เต่ง กำลังนั่น กำลังสิใหญ่ เขาเก็บไปขายไปแล้ว ดกก็เดี๋ยวถั่ว เดี๋ยวยังไงน่ะ เห็นบ่น่ะ เออ
อันนี้น่าจะเป็นแนว
บ่ เขาจะเอาเนาในบ่
บักถั่วเนี่ยสำหรับแบบว่าเอาไปผัด
กินกับลาบเด้
อืม อุ้ย โอ้ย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 
หมดปะ
โอ้ย
เนี่ย
มา
นี่นี่
นี่
ใจจริงอยากไลฟ์สดอยู่แต่แบตเหลือ32
อืม รู้หลากหลายนี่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  เป็นผักอันนี้ อะไรมานั่งอะไรตรงนี้ ขยันตัดเนาะคุณ
วันเขา
อืม เด็กบ้านเขากันละ ให้ได้หมักแตง
หมดแดงเด้อ
พี่
จ้ะ รดน้ำไหม
เกลือสะอาดเนี่ย นี่หมักแตง เก็บเอาวะ เก็บเอาหน่วยเก็บเอาหน่วยนั่นน้ำไปเอาหน่วยนั่นน้ำ
นี่ดิ
ไปเอาหน่วยนั่นน้ำ
สามหน่วยไปแล้ว
เออ
แบบมันใหญ่ปะ พอละไป
นั่นมันแค่ไหนเหรอแล้วเราไปเอาเรื่องนี้
เยี่ยม ต้องนัก
ไอ้อะไรไปนั่น
หมดแดงแตกแล้ว
เออ โอ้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 ย
เอาในนี่คือเปล่าแตง
เอาเลย โอ้ย
เอา
นี่หน่วยนี่ไง นี่
ถั่วฝักยาวครับผม
เรามีซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นานะคะ แต่ตอนนี้ก็ออกก่อน